ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูขั้นตอนการจัดการคำสั่ง ในสินค้าคงคลัง 2 การจัดการคำสั่ง ขั้นตอนการจัดการคำสั่งค่ะ เมนูการจัดการคำสั่ง เป็นเมนูที่สามารถกำหนดขั้นตอนการทำงานสำหรับแต่ละคำสั่งขายหรือคำสั่งซื้อ ซึ่งจะเป็นการสร้างเอกสารโดยไม่ต้องย้ายเมนู สามารถข้ามเมนูได้ตามที่ต้องการ และดูสถานะความคืบหน้าของแต่ละขั้นตอนได้ อันดับแรกจะต้องลงทะเบียนขั้นตอนการจัดการคำสั่งก่อน และไปลงทะเบียนคำสั่งซื้อที่เมนูสถานะการจัดการคำสั่ง จากนั้นสร้างเอกสารตามแต่ละขั้นตอนการจัดการคำสั่งค่ะ เรามาเริ่มจากการลงทะเบียนขั้นตอนการจัดการคำสั่ง โดยคลิกปุ่มสร้าง ซึ่งสามารถลงทะเบียนโดยพิจารณาว่าจะใช้เกณฑ์ใดที่บริษัทจำแนกออกเป็นขั้นตอนการดำเนินงาน ตัวอย่างเช่นสำหรับสินค้าซื้อมาขายไป จะได้รับคำสั่งซื้อมาจากลูกค้า และนำคำสั่งซื้อนั้นไปสั่งซื้อสินค้าอีกที จากนั้นก็ทำการขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อมา อีกกรณีหนึ่งสำหรับสินค้าสำเร็จรูป หลังจากได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าแล้ว จะต้องทำการผลิตสินค้าดังกล่าวก่อน เมื่อผลิตเสร็จแล้ว ก็นำไปทำการขายให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อมา ดังนั้นก็จะต้องสร้างขั้นตอนการจัดการคำสั่งทั้งหมด 2 ขั้นตอนค่ะ กล่าวคือ จะต้องลงทะเบียนขั้นตอนการจัดการคำสั่งแยกตามแต่ละกรณีการทำงานของบริษัทนั่นเองค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าสร้างขั้นตอนการจัดการคำสั่งแล้ว ก็จะต้องระบุรหัสและชื่อของกระบวนการ กับเลือกการใช้งานในเมนู Input ถ้าหากเลือกใช้งานในหน้า Input ของแต่ละเมนูที่ระบุในกระบวนการ จะมีฟิลด์หมายเลขจัดการคำสั่งปรากฏขึ้นมา โดยสามารถเลือกหมายเลขจัดการคำสั่งตามที่ต้องการค่ะ และในส่วนล่างเป็นการตั้งค่าเมนูที่จัดการ และเกณฑ์ในการดึงข้อมูลค่ะ ระบุชื่อกระบวนการเป็นสินค้าซื้อมาขายไป และขั้นตอนดำเนินการจะสามารถตั้งค่าได้ถึง 10 ขั้นตอน โดยในแต่ละขั้นตอนสามารถตั้งค่าเมนูที่จัดการ เพื่อระบุว่าควรสร้างเอกสารจากเมนูใด สามารถเลือกเมนูได้โดยดับเบิลคลิกที่คอลัมน์เมนูที่จัดการค่ะ ดังนั้นเรามาทำการระบุเมนูที่จัดการกันค่ะ จากกรณีของสินค้าซื้อมาขายไป คือได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า ขั้นตอนแรกที่ระบุคือใบสั่งขายสำหรับคำสั่งซื้อที่ได้รับมาจากลูกค้า จะกลายเป็นใบสั่งขายในระบบค่ะ ถัดมาขั้นตอนที่ 2 คือต้องนำออเดอร์ที่ได้รับจากลูกค้าไปสั่งซื้อสินค้าต่อ ก็จะต้องระบุขั้นตอนที่ 2 เป็นใบสั่งซื้อ และในตอนที่สร้างใบสั่งซื้อ หากต้องการให้ดึงข้อมูลจากใบสั่งขายในขั้นตอนก่อนหน้า ก็จะต้องระบุเกณฑ์ในการดึงข้อมูลในขั้นตอนที่ 2 ให้ดึงจากใบสั่งขายของขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เมื่อระบุแล้ว หากคลิกปุ่มรายละเอียด จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่าดึงข้อมูลจากขั้นตอนก่อนหน้าขึ้นมาค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะดึงจำนวนเงินมาตรฐาน หรือจำนวนเงินที่ระบุจากขั้นตอนก่อนหน้าค่ะ โดยเฉพาะเมื่อดึงข้อมูลจากขั้นตอนก่อนหน้าแล้ว ต้องการให้เปลี่ยนสถานะของขั้นตอนก่อนหน้าเป็นเสร็จสิ้นเลยหรือไม่ หากติ๊กเลือก ขั้นตอนก่อนหน้าที่ถูกดึงข้อมูลมาใช้ในขั้นตอนถัดไป ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นเสร็จสิ้น และดำเนินการในขั้นตอนถัดไปต่อได้ กล่าวคือ จะสามารถสร้างใบสั่งซื้อได้ ก็ต่อเมื่อขั้นตอนของใบสั่งขายนั้นเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้นค่ะ ถ้าหากไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เพราะอาจจะทำให้การทำงานยุ่งยากขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกค่ะ แต่ถ้าต้องการจัดการให้เป็นไปตามแต่ละขั้นตอนที่กำหนดไว้ แนะนำให้เลือกค่ะ กลับมาต่อกันที่ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ หลังจากที่สั่งซื้อสินค้าแล้ว ก็ต้องทำการรับสินค้าค่ะ ในขั้นตอนที่ 3 นี้จึงระบุเป็นใบซื้อค่ะ และในตอนสร้างใบซื้อก็ให้โหลดข้อมูลจากใบสั่งซื้อในขั้นตอนที่ 2 ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือสร้างใบขาย แล้วมาระบุเกณฑ์ในการดึงข้อมูล ซึ่งจะสามารถดึงข้อมูลจากใบสั่งขาย ใบสั่งซื้อ หรือใบซื้อได้ ซึ่งในกรณีนี้จะขึ้นอยู่กับว่าต้องการดึงข้อมูลจากขั้นตอนใดค่ะ และในแต่ละขั้นตอน ถ้าหากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว สามารถส่งวิธีการแจ้งเตือนที่จะส่งให้กับ PIC หรือผู้รับผิดชอบได้ โดยคลิกปุ่มตั้งค่าในคอลัมน์แจ้งเตือนทางด้านขวามือค่ะ จะมีให้เลือกวิธีการแจ้งเตือนดังนี้ เช่น อีเมล ห้องสนทนา ข่าวสาร และไปที่แอป และสามารถกำหนดบุคคลที่รับผิดชอบที่จะได้รับการแจ้งเตือนได้ โดยคลิกปุ่มแม่นขยายที่เป้าหมายการแจ้งเตือน ซึ่ง ID ที่ปรากฏขึ้นมา ก็จะมาจากการเพิ่ม ID ที่เมนูการปรับแต่งผู้ใช้ ตั้งค่าผู้ใช้ ลงทะเบียนผู้ใช้ค่ะ หลังจากตั้งค่าการแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้ว ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ จะเห็นว่าการจัดการคำสั่งที่บันทึกเมื่อสักครู่นี้ ถูกเพิ่มเข้ามาในหน้ารายการเรียบร้อยแล้ว หากต้องการแก้ไขขั้นตอนในกระบวนการทำงาน สามารถแก้ไขได้โดยคลิกที่รหัสกระบวนการค่ะ แม้ว่าจะเปลี่ยนกระบวนการในขั้นตอนการจัดการคำสั่ง ก็จะไม่มีผลกับรหัสการจัดการคำสั่งที่ลงทะเบียนไปแล้วในสถานะการจัดการคำสั่งค่ะ หากตั้งค่าขั้นตอนการจัดการคำสั่งเรียบร้อยแล้ว สามารถจัดการความคืบหน้าตามรหัสจัดการคำสั่ง ในเมนูสถานะการจัดการคำสั่งที่เป็นเมนูถัดไปได้เลยค่ะ